เกะกะถนนนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูปุ้ยต้องเคลียร์ช่วงหลัง4 โมงเย็น อันนี้คือบันไดที่ทำขึ้นไปเอง เดี๋ยวจะค่อยๆไล่ดินออกไป จากหน้าบ้านนะคะ บ้านของคุณหม่าม้า คุณหม่าม้าอรพินบัวอินนะคะ 347หมู่20บวก12เหรียญ โอเค ไล่ดินเข้าไปนะคะ เริ่มจากตรงนี้ก่อน แล้วก็นี่ ตอนนี้ทำทางขึ้นเองนะคะ เราทำเองเราก็จะได้แบบดังใจเนาะ โอเค นี่คุณปุ้ยเป็นคนทำเองนะ แล้วเดี๋ยวค่อยไล่ดินไป เราต้องปรับพื้นที่ดินก่อนนะคะ เพราะว่าบ้านผู้สูงวัยดินต้องเรียบ แล้วก็เดี๋ยวค่อยให้วิศวกรมาประเมินว่า อ่ะทำลาดคอนกรีตรอบบ้านนะคะ ต้องเท่านี้เลยนะ เท่าน้ำนี่เลยนะ ปกติช่วงหน้าฝนน้ำจะท่วมถึงนี่ เราจะ ปูเท่านี้เลย โอเค เสร็จแล้วก็ตรงนี้ก็ ทำลาดเอียงมาหน่อย แล้วก็จะมีร่องน้ำ แต่เดี๋ยวต้องดูช่างเขาทำ แล้วก็อันนี้ประตูทางออก โอเค เนี่ยจะทำรอบบ้านเลยนะคะ ข้างหลังนั่นจะกว้างหน่อยนะ แต่ว่าต้องเอาดินเข้าทางนี้ ค่อยๆไล่ไปทำบ่อเกอะด้วย โอเค มาดูกันค่ะ รีโนเวทบ้านผู้สูงวัยนะคะ เพจวัยชะลอบริษัทเครือปุ้ยจำกัด @456mbexu ติดต่อมาได้เลย ครูปุ้มปุ้ย ยินดีให้บริการ สวัสดีค่ะ